สวัสดีครับ ผมนัทเซลโตโยต้าเจริญศรีนครพนมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยนะครับ ก็เป็นระบบป้องกันการหนีบนะครับของกระจกนะฮะ หรือระบบ Jam Protection นะครับ อ่าในรถ ไฮลักซ์ รีโว่ นะครับ แต่เบื้องต้นเราก็ต้องมาดูก่อนครับว่าระบบ Jam Protection นี้นะครับ หรือระบบป้องกันการหนีบ มันจะใช้ในข้างใดได้บ้างนะครับ ดูง่ายๆเลย จะมีคำว่า A Auto นะครับผม แสดงว่าใช้ได้ข้างขวาข้างเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบในส่วนของระบบป้องกันการหนีบกันนะครับ ว่าเขาทำงานยังไงนะครับ ก็เพื่อลดความอาการบาดเจ็บนะครับ โอ๊ย โอ๊ย หล่นนะฮะ หล่นหล่น กดขึ้นออโต้ไปเลยนะครับ นะครับ กระจกก็จะเด้งลงเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอเทสอีกทีนะครับ อ่า ปึ๊บ กดออโต้นะครับ กระจกก็จะป้องกันการหนีบนะครับ ลดอาการบาดเจ็บของลูกค้าได้นะครับผม อ่า ไม่ควรใช้มือทดสอบนะครับ ไฮลักซ์ รีโว่ นะครับ มีครบทุกอย่างเลย ขอบคุณครับ